สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับ สิบหก พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ หลังจากหวยออกนะครับ บางคนก็ถูกหวยนะครับ แต่บางคนก็ถูกหวยกินนะครับ นี่เอาแนวมันได้จ๊ะๆดีกว่าพี่น้องนะครับ ผู้ใดที่ท่านได้มีรถไถนะครับ อยากได้รถไถ อยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ รถเกี่ยวนะครับ มาหาเราได้เลยนะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ไปอัปเดตนะครับ ราคารถแต่ละคันนะครับ มีรถเข้าใหม่มาหลายคันนะครับ ราคาย่อมๆก็ตั้งแต่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ทุกคันนะครับ เราขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้ ส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ พวกของใหม่มือหนึ่งเนี่ย พวกโรตารี่ผานพรวนยกร่องขุดมันนะครับ สามารถผ่อนสามารถดาวได้นะครับ แต่รถไม่มีดาวนะครับ เป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับแต่ละคัน มาครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ มีรถเข้ามาใหม่นะครับ เพิ่มเติมก็จะเป็นพวก วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง นะครับ อ่า วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง ยันมาสามสิบเก้า แรง แล้วก็จะมีเครื่องอัดฟางนะครับ เครื่องอัดฟางของยันมานู้นนะครับ เข้ามาใหม่อีกหนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ที่นี่ก็มีครบเหมือนกันนะครับ ถ้าลูกค้ามารับเองก็มีส่วนลดพิเศษให้นะครับ ถ้ามีมารับกลับที่หน้าร้านนะครับ ส่วนถ้าอยากผ่อนอยากดาวนะครับ ก็สามารถผ่อนดาวได้เหมือนกันนะครับ มาเริ่มต้นจากคันแรกรถเข้าใหม่ก่อน วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ อ่ะ ถ้า เอาตัวเปล่าๆอย่างนี้นะครับ เอาตัวเปล่าๆอย่างนี้ไม่เอาอุปกรณ์นะครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ สามแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ส่วนถ้าลูกค้านะครับ เอาทั้งชุดใบดันใหม่ ทั้งหางใหม่นะครับ ราคาคันนี้ก็จะกระโดดอัพขึ้นไปพร้อมรวมเช็ค พร้อมปรับสภาพก็จะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มา มาดูคันที่สองครับ เอ็กซ์ บี วัน นะครับ เอ็กซ์ บี วัน สิบสาม แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นสามสูบสองเพลา โฟร์วิว ครับ ตัวนี้ก็อยู่ติดร้านนานแล้วนะครับ มันเป็น งานเฉพาะทางนะครับ ใครที่อยากได้รถไว้ไปตัดหญ้า หรือว่าไป ใส่พวกเครื่องหว่านปุ๋ยนะครับ พ่นยาอย่างเงี้ย ใช้ตัวนี้เหมาะนะครับ เป็นสองเพลา โฟร์วิว ด้วยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนถ้าเอาหางตัดหญ้าไปพร้อมก็จะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ วันนี้ก็ลูกค้าก็มาชมมาดูรถด้วยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส ครับ ยี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประเภทรถเข้าร่องอ้อยครับ นี่สวยๆ เก้าร้อย ชั่วโมงนะ ลูกค้า เอฟ ซี นะ อ่ารถสวยรถเดิมครับ ตัวนี้ก็ฝานี่ปิดเข้าไปได้ครับ อ่า ปิดเข้าไปได้แบบนี้นะครับ อ่า สีเดิมๆนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ ตัวเปล่าๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า ช่วงนี้ก็จะลดตัวเปล่าเยอะนะครับ ตัวนี้ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับ ตัวเปล่านี่ลูกค้ามาดูไม่รู้จะจบไหมนะครับ อ่ะ เอาไปที่ราคาเอาซิมๆกันนะพี่น้องเด้อ เอาราคาที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวเปล่าๆไม่มีอุปกรณ์ ส่วนถ้าลูกค้าจะเอาชุดไปดันใหม่ พร้อมหางใหม่ใบยี่สิบสองนิ้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ ส มแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะถัดมา แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้ลดลดสองร้อยชั่วโมงนะครับคันนี้สองร้อยชั่วโมงนะครับตัวนี้ลด หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมง นะครับนี่ สวยๆการันตีเกรด A ความเดิมทุกๆจุดนะครับตัวนี้ก็จะเป็น สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับราคาก็จะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับก็คือได้ชุดใบดันใหม่ได้หางใหม่นะครับส่วนถ้าลูกค้าเอาอุปกรณ์ครบก็จะอยู่ที่ สี่แสน สี่แสนเจ็ดหมื่น ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวเปล่านะครับก็จะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะอ่ะถัดมาครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ราคาจับต้องได้แบบนี้ราคาจับต้องได้งบน้อยครับอ่าตัวนี้ก็มีการ เช็คนะครับพวกเปลี่ยนลูกหมากนะครับเก็บจุดรั่วซึมอะไรต่างๆให้แล้วเรียบร้อยนะครับได้อุปกรณ์สองชิ้นครับด้านหน้าพร้อมกับหางนะครับคันนี้ก็ เล่มครบนะครับปีห้าสิบนะครับอ่าสีเดิมๆ เอาไปที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทแล้วกันนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับด้านหน้าแล้วก็พร้อมหางบุกเบิกแต่ว่าถ้าลูกค้าเปลี่ยนเป็นหางพวนก็ราคาก็ขยับขึ้นนิดนึงนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน มาชม แอล สามหกศูนย์แปด กันบ้างนะครับตัว ดี ที นะครับทางร้านเราจะมีสองคันนะครับมีคันนึงยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับเดี๋ยวเอามาจอดให้ชมนะครับ นะครับคันนี้มันก็จะปรับสภาพเช็คร้อยแล้วนะครับยางนะครับได้ใหม่ทั้งสี่เส้นของเหลวใหม่ทั้งระบบครับเนี่ยแบบเขาเรียกว่าฉีกถุงนะฉีกถุงนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงนะครับพร้อมประกันนะครับเครื่องยนต์ให้นะครับสามเดือนหลังการขายนะครับชุดทงชุดท้ายนะครับรถเช็คเก็บงานวิวใหม่เช็คร้อยเนี่ยเราการันตีนะครับพร้อมใช้คือคุณซื้อแบบนี้คุณจบคุณไปใช้งานได้เลยนะครับเพราะมีการรับประกันครับอ่ะอย่างนี้จะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับจัดโปรให้นะครับคันนี้ก็จะเหลือที่ สองแสนเก้าหมื่น นะครับถัดมา แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับอ่ะถามว่า เอส พี กับ ดี ที เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ เอฟ ซี มือใหม่ดูดีๆนะอ่าเผื่อราคามันบางร้านเขาขายราคาเอ๊ะมันทำไมถึงแพงกว่ากันถ้า เอส พี มันจะเป็นรถปีใหม่กว่า เอส พี มันจะเริ่มต้นตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะครับคันนี้จะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท นะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยรถเดิมๆนะครับยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับอ่ะอีกหนึ่งคันเราก็จะเก็บสีให้แล้วนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาจะต่างกันอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับอ่ะพวกนี้นะครับก็จะดีกว่า รุ่นเสากลมตัวนั้นก็คือหนึ่งเกียร์มันจะเข้าข้างพวงมาลัยครับ นี่แบบนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงนะครับเกียร์มันเข้าข้างพวงมาลัยนะครับอ่าแล้วก็ มันจะเหมือนกับสี่สิบเลยครับมันจะเหมือนกับสี่สิบเลยถ้าลูกค้าท่านใดที่พอมีงบหน่อยก็จัดเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับมันได้รถที่ปีใหม่ขึ้นนะครับอ่ะถัดมาครับยันม่าสามสิบเก้าแรงมีสองคันนะครับอ่ามีสองคันเพิ่งเข้ามาใหม่อีกคันหนึ่งนะครับตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับก็เรายังไม่ได้เช็คยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับถ้าใครจะปรับสภาพก็เดี๋ยวมาคุยเรื่องราคากันเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเช็คแบบไหนนะครับเรามาดูรถเนี่ยเรามาดูเพียวๆก่อนก็ได้ครับอ่าบางคนงบน้อยนะครับอ่าไม่ปรับก็ได้ครับรถมันเดิมมันความเดิมความสวยความฉ่ำมันสวยอยู่แล้วนะครับอ่ะตัวนี้ปีหกสองนะครับตัวนี้ปีหกสองนะครับราคาก็ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน อีกตัวหนึ่งที่มาใหม่ก็ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน เดี๋ยวท้ายๆคลิปผมพาไปชมนี่สามสิบหกอีกตัวหนึ่งครับ คันนี้รถเดิมๆเลยนะครับรถเดิมๆเลยนะครับนี่พี่จะลงคลิปให้ดูคันนี้ก็ จะให้นะครับเดี๋ยวผมขอคุยราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนท้ายๆนะครับอดอดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวรีวิวแถวหน้าก่อน มาดู แอล สี่สิบ ครับ แอล สี่สิบ ดี ที นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบ Direct Injection ครับใหม่ขึ้นมากว่าสามสิบหกนะครับเป็นรถปีหกหนึ่งนะครับยางสวยสี่เส้นนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน ส่วนตัวนี้เป็น เอส พี ครับตัวนี้จะอยู่ที่ สามแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตัวนี้จะเป็นรถปีหกสาม หกสี่เนาะอ่าตัว เอส พี กับตัว ดี ที นะครับสองรุ่นนี้ต่างกันยังไงนะครับสำหรับสี่สิบไม่ต่างกันเลยนะครับต่างกันก็เราดูแค่ไฟโครเมียมแค่ตรงนี้ครับแล้วก็รางเครื่องมือจะเป็น ยู เอส บี ชาร์จนะครับมันต่างกันแค่ปีนะครับตัวนี้ สามแสน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับอ่า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ เอฟ ซี นะไม่ใช่สามสามเก้า สามเก้าเก้านะครับแต่ตัวนี้สามหกห้านะตัวนี้สามหกห้านะครับมาดู แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ครับนานๆทีนัดก็จะมาอัปเดตนะครับคลิปสินค้าหน้าร้านให้ลูกค้าได้ชมทีนึงนะครับเพราะว่าบางท่านก็เข้าไปติดตามในไลฟ์แล้วนะครับเพราะว่าราคาในไลฟ์มันก็จะได้ถูกกว่าเป็นราคาโปรที่ดีกว่านะครับตัวนี้ก็ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ Direct นะครับเป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ สภาพสวยสีเดิมเลยครับลูกค้า เอฟ ซี นะ พาดูใกล้ๆนี่ครับ ใครที่อยากได้รถเดิมรถไม่ปรับสภาพรถไม่ทำสีนะครับไม่อยากได้รถพ่นสีไม่อยากได้รถทาสีมาเอาคันนี้นะครับสวยๆ สีแจ่มๆเลยเล่มทะเบียนชุดโอนครบปีห้าสามนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน มา แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับอ่าจากสามแปดเก้าใช่ไหมราคาผมปรับลดลงมาอีกนะครับลดอีกหมื่นหนึ่งครับตัวนี้นะครับจัดโปรให้กับลูกค้านะครับ สี่เจ็ด เอส พี เหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรถอ่าบิวเป็นรถเช็คแล้วนะครับลูกค้ามา turn เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง เอาไปจากร้านเรานี่แหละใช้งานได้สองปีแล้วนะครับเอาไปได้สองปีแล้วแล้วก็ยังกลับมายังสภาพกริบเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับ สองพัน กว่าชั่วโมงเองนะครับใครสนใจลองมาดูมาลองลองขับดูก่อนนะ สี่เจ็ด เอส พี คันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับมา แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับรถปีหกสี่ นะครับคันนี้ไมล์ชั่วโมงมันอยู่ที่แปดร้อยกว่าชั่วโมงเนาะ อ่าสภาพก็เดี๋ยวลูกค้ามาดูเองเพราะว่า สี่สิบ เอส พี มีอ่า ห้าสิบ เอส พี เรามีสองคันนะครับนี่ รถก็เดิมๆเลยห้องโครงห้องคลัตช์ห้องเครื่องนะครับสีเดิมๆเลยนะครับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รถปีหกสี่นะครับแล้วก็ ข้างๆกันนะครับก็จะเป็นยันม่านะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะครับเป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับเครื่องยนต์สี่สูบ ไดเรกนะครับเก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังพอดีเบาะนะครับทางทีมช่างเราเอาไปหุ้มเนาะยางถือว่าสวยทั้งสี่เส้นครับราคาก็ คุ้มๆอยู่นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทมา แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อีกหนึ่งคันครับสภาพสวยๆนี่มีสองคันเด้อนะครับพอดี ยันมามาคันอยู่นะครับ คันนี้ยางสวยสี่เส้นนะครับสี เดิมทั้งคันนะครับสีเดิมทั้งคัน นะครับสีเดิมทั้งคัน นี่ครับให้ดูแบบรายละเอียดแบบชัดๆเลยนะครับใครสนใจคันนี้ สี่ แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ รถปี หกสี่ เช่นกันนะครับ ผานก็จะได้เป็น สองสี่หก เอฟ นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ดี ที นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ Direct นะครับ เมื่อกี้ปี หกสี่ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่ากว่านะครับ ก็จะเป็นตัวแรกประมาณ ปี หกสิบ ปี หกสิบเอ็ด เนาะ คันนี้ให้ราคาพิเศษไปนะครับ อยู่ที่ราคา สี่แสนสามหมื่น บาทครับ เอฟ ซี ครับ สี่แสนสามหมื่น บาท สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ถัดมา เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ครับ อ่า พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาว เริ่มจะเข้ามาดูแล้ว ทีนี้เพราะว่ามันเริ่มเป็นรุ่นใหญ่นะครับ ทางนู้นก็จะเป็นพวกงานบุกงานเบิกงานดันเยอะนะครับ แต่เป็นพวกนาหล่มเขาจะไม่ค่อยมีนะครับ สปป.ลาวหากันเยอะนะครับ คันนี้นะครับ ก็ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ จะไม่มีหางนะครับ จะไม่มีหาง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน จะไม่มีหาง ส่วนถ้าเอาหางพร้อมนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ สี่แสนเก้าหมื่น ถ้วนนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ถ้าเอาหางใหม่พร้อมก็จะอยู่ที่ ห้าแสน ครับ แต่ถ้าไม่เอาหางก็อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับ เป็นรถปี หกสาม ทั้งคู่นะครับ สำหรับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ ก็จะเป็นรถในตระกูลที่ทำไร่ได้นะครับ อ่า ดันได้ไถได้นะครับ มี draft control ด้านท้ายนะครับ ถือว่ารถ ส่วนทรงค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะ สองพัน ชั่วโมงนะครับ อ่า สองพัน น้ำหนักประมาณ สอง ตันนะครับ สองพัน กิโลนะครับ สอง ตันกว่าๆนะครับ อ่ะ ขยับขึ้นมานะครับ เป็น เอ็ม ห้าพัน ครับ ที่ร้านมี สอง คันเนาะ ตัวนี้ คันนี้นะครับ จะอยู่ที่ราคา สามแสนสองหมื่น บาทนะครับ คันนี้ สามแสนสองหมื่น บาท ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ เช็คสภาพใหม่ทั้งหมดนะครับ ดูการเก็บงานเก็บสี การปรับสภาพบูทลูกหมากนะครับ เหมือนกันนะ เก็บเหมือนกันนะครับ ราคาห่างกันแค่หมื่นเดียว ตัวนี้ สามแสนสองหมื่น นะครับ คันนี้ สามแสนสองหมื่น คันนี้ สามแสนสามหมื่น นะครับ นี่ คันนี้ยางนะครับ เนี่ย ดูสังเกตที่ยาง สามแสนสามหมื่น ยางมันสวยกว่า นะครับ ใส่ท่อซิ่งให้แล้วนะครับ สนใจลองเข้ามาดูกันได้นะครับ รถทุกคันมีพื้นที่ให้ทดสอบให้ดันให้ไถ ถูกใจถึงวางเงินมัดจำนะครับ รถสามารถพร้อมส่งได้เลยนะครับ มา เจ็ดสิบ นะครับ อ่า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ เราก็มีอยู่สองคันเช่นกันนะครับ เจ็ดสิบ แรงม้า ตัวนี้จะเป็นสภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมรถปี ห้าหก นะครับ รถปี ห้าหก นะครับ ราคาก็ จะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ จะไม่มีหางนะครับ ส่วนถ้าเอาหางพร้อมก็จะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น นะครับ คันนี้เหมือนกันครับ อ่า มีหางครบเก็บสีให้แล้วนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วน นะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วน สวยๆเลย นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ทักทายสอบถามมาได้ รถเกี่ยวก็มีครับ อ่า หรือว่าใครๆหาอุปกรณ์ต่อพ่วง อ่า เทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวนะครับ สี่หมื่นหกพัน พวกเทรลเลอร์นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงของเราเนี่ยสามารถผ่อนสามารถดาวได้นะ พวกนี้นะครับ อ่า หรือว่าหางยกล่องเนี่ยของปอเสรีก็จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เนี่ยอุปกรณ์ต่อพ่วงเราเยอะแยะหลากหลายเลยนะครับ สามารถมาดูสินค้าได้ครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี มาชมนะครับ นี่สินค้าเพิ่งเข้าอีกหนึ่งรายการนะครับ ก็จะเป็นเครื่องอัดฟางนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องอัดฟางของยันม่านะครับ วาย อี เอส นะครับ หนึ่งหกห้า เอช บี วาย นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสน เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เครื่องใหญ่ๆบล็อกใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับสภาพเครื่องเหมือนใหม่มือหนึ่งเลยครับ อ่าเพิ่งได้เข้ามานะ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทราคาคุ้มๆนะครับราคาคุ้มๆนะครับสวยๆเลยนะครับหรือว่าใครอยากได้ของตาช้างนะครับตัวนี้จะเป็น เอช บี หนึ่งสามศูนย์นะครับอ่าเครื่องนี้ก็ให้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเครื่องอัดฟางทุกตัวนะครับทางร้านเราขายตามสภาพนะครับเพราะว่าเราบิ้วไม่เป็นสำหรับใครที่จะเอาไปใช้งานก็นะครับคนที่เป็นก็สามารถมาดูกันได้นะครับเรามีรถไถไว้ปั่นไว้หมุนให้ดูนะครับอ่ะส่วนหางบุกเบิกนะครับอันนี้จะเป็นของพวกนาซาเนาะราคาเริ่มต้นก็ตั้งแต่ สี่หมื่น นะครับของใหม่มือหนึ่งผ่อนได้ดาวได้ หางขุดมันนาซานะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นี่ นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย มาดูรถเกี่ยวครับพอดีรอสติกเกอร์อยู่ตัวนี้นะครับแต่งสเปคเต็มนะครับเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัท ตู้แอร์คาบินนะครับรถปีหกสาม สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับสเปคเต็มนะ อ่ากวักซิ่งนะครับ เกลียวดันปากเลดคอเลดคอสปริงตู้เบาท้ายซิ่งเสาโครงตู้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับทั้งเซตเลยนะครับตัวนี้ใครได้ไปพร้อมเกี่ยวพร้อมลุยพร้อมทำงานได้เลยนะครับคันนี้นะการันตีให้นะครับราคานะครับเจ็บแต่จบคุ้มนะครับลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าอยากได้ถูกมาเอาคันนี้นะครับผมยังไม่ได้บิ้วไม่ได้ปรับสภาพก็จะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับถ้ายังไม่ได้บิ้วนะครับตัวนี้ก็เจ้าของเดิมเขาใส่ เกลียวดันนะครับ อ่าเกลียวดันปากเลดให้แล้วนะครับแท็กสวยทั้งสองข้าง นะครับแท็กสวยทั้งสองข้างนะครับนี่สวยๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับ มีรถอีกหลายรุ่นหลายคันเลยครับคันนี้ก็จะเป็น สี่สิบเจ็ดแรงนะครับ สี่สิบเจ็ดแรงคันนี้ เราขายตามสภาพนะก่อนที่ จะเก็บงานก่อนที่ยังไม่ได้ปั้นไม่ได้บิ้วนะยางหลังก็ ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ เขาติดสติกเกอร์ เอส พี มา เอาไปที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ อ่าได้ด้านหน้าได้หางสองชิ้นนะครับผาน สองสี่หก เอฟ นะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน รถใช้งานได้ปกตินะครับนี่รถเดิมๆใครที่หาสี่สิบเจ็ดราคาถูกๆทางร้านเรามีนะครับบางท่านก็คอมเมนต์โอ้ยแพงนะครับก็ถ้าเป็นรถพวกปรับสภาพมันก็แพงครับเหมือนอย่างนี้นะครับนี่เดิมๆตามสภาพ นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถใช้งานได้ปกติได้ใบดันได้หาง นะครับมีเวทถ่วงล้อให้พร้อมตัวนี้ก็เป็นสามสี่ศูนย์แปดเล่มทะเบียนมีครบนะครับนี่ แอล สามหกศูนย์แปดครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทใครสนใจคันนี้ไปปั่นนามาแล้วแต่ว่าไม่ให้โรตารี่ตัวนี้นะครับได้อุปกรณ์สามชิ้นครบก็จะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ถ้าเอาแค่สองชิ้นตามสภาพแบบนี้ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับตามสภาพนะครับเน้นย้ำว่าตามสภาพรถใช้งานได้ปกติพวกสีเครื่อง สวยมากแต่ body เนี่ยแค่ตรง body ตัวตัวนี้มันไม่สวยแค่เท่านั้นนะครับ ถ้าทำชุด body ใหม่ก็แจ่มแล้วครับมีแผ่นหลังคาแตกนะครับอ่ะ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ครับ ตัวนี้ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท นะครับ รถปี หกสิบ ครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ นะครับนี่สวยๆเลยนะครับ มีรถหลายรุ่นหลายคันครับ สามารถเดินทางมาดูที่ร้านเราได้นะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์เราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ ไปมาไม่ถูกนะครับเนี่ยพิมพ์นี่ใน Google เลยครับพิมพ์ว่าณัฐแทรกเตอร์ครับ มีที่เดียวสาขาเดียวไม่มีที่อื่นนะครับ บางบางท่านไปดูในเพจมานะครับ เพจมิจฉาชีพเขาก๊อปรูปร้านมาลงแล้วก็เอารูปร้านอื่นมาลงใส่คำว่าณัฐแทรกเตอร์อย่างเงี้ย คุณก็เชื่อนะครับ รถ พวก สี่สิบ เขาขายกันแสนกว่าบาทไม่มีนะครับ บอกเลยว่าไม่มีนะครับอ่ะนี่ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ นี่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สวยๆเลย ปี หกสาม นะครับ นี่ให้ดู ความเดิมสีเดิมๆของเขานะครับ สีเดิมๆของเขา รถมาแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ผมให้หางใหม่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ ได้หางใหม่ จะเลือกเอาหางบุกเบิกก็ได้ เลือกเอาหางพวนก็ได้นะครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ครับ มา แปดสิบห้า แรงม้าพร้อมกับหางบุกเบิกนะครับ เอาไปที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ อ่า มาดู อ่า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ครับ เก้าสิบห้า แรงม้านะครับ สี่สูบ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ อ่า ส่วนนี้อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ ไม่มีหางนะครับ ไม่มีหาง นะครับ หรือว่าใครที่หาอุปกรณ์ต่อพ่วง โรตารี่นะครับ อ่า ตอนนี้ออกดีมากๆ ขายดีมากๆ ทั้งสลันซ่า ทั้งฟาร์มเทค ทั้งสยามสโตล่า นาซาหรือว่าจะเป็นตาช้างมือหนึ่งแล้วก็มีนะครับ เนี่ยเป็นอาณาจักรเลยครับ อ่า เครื่องปลูกอ้อย นะครับ อ่า ถังปุ๋ย ถังตัดหญ้านะครับ เนี่ยมีครบเลยนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงเราสดผ่อนได้นะครับ เงินสดเงินผ่อนได้นะครับ สนใจติดต่อสอบถามมานะครับ ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ